أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ทุกหน้าของอัลกุรอานนี่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเกือบทุกเรื่องเลยพี่น้องเคยไหมวันไหนวันใดวันหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าใจมันเศร้าใจมันหมกมุ่นใจมันแบบมึนตึ๊บไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเปิดอัลกุรอานแบบไม่ตั้งใจว่าหน้าไหนหน้าไหน เอาอัลกุรอานมาเล่มหนึ่งก็เปิดเลยเปิดแล้วแต่ว่ามันจะถูกหน้าไหนแล้วอ่านหน้าที่เราเปิดมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เยียวยาความรู้สึกของเราได้ทันทีทันใดตรงนั้นเลย ซุบฮานัลลอฮ์นี่คือความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานุลกะรีมสำคัญก็คือ เราจะมองอย่างไรเราจะใคร่ครวญอย่างไรเพื่อให้มันส่งต่อพลังที่มันมีอยู่ในคัมภีร์ในคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาเยียวยาหัวใจของเรามันเยียวยาหัวใจของเราได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันฟังอ่านแล้วมันให้กำลังใจไดเรกโดยตรง ให้กำลังใจพูดถึงสวรรค์พูดถึงผลตอบแทนเนี่ยมันให้กำลังใจไดเรกโดยตรงกับเราหรือบางทีมันอาจจะไม่ไดเรกโดยตรงนะมันพูดถึงอะไรนะการลงโทษของกลุ่มชนนั้นของกลุ่มชนนี้แต่มันก็ยังให้บทเรียนกับเรานี่คือความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานอัลกะรีมนะดูวันนี้พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องหัวเราะพูดเรื่องร้องไห้ พูดเรื่องผู้ชายผู้หญิงพูดเรื่องการเป็นคู่แต่มันก็สอนเราพูดเรื่องทรัพย์สินซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก พูดเรื่องการเก็บทรัพย์การสะสมทรัพย์การอยากที่เราอยากจะเป็นคนรวยอยากจะมีตังค์เก็บเยอะเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลารู้ใจเราหมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเลยที่อยู่ในใจของเราแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาไม่เอามาพูดอัลเลาะห์รู้หมดเลยว่าเราอยากจะได้อะไรอยากจะคิดอะไรอยากจะสนใจเรื่องอะไรเนี่ยมาดูในคัมภีร์ของพระองค์ยาซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยู่กับอัลกุรอานเนี่ยเป็นคนที่ขาดทุนผมว่านะเป็นคนขาดทุนมากๆเลยไม่เข้าใจชีวิต อยากจะเข้าใจชีวิตต้องอ่านอัลกุรอานคัมภีร์เล่มนี้เล่มเดียว เป็นวิชาชีวิตจริงๆวิชาชีพคุณไปเรียนในมหาวิทยาลัย เรียนสาขาที่คุณสนใจอยากจะมีอาชีพอะไรไปเรียนเลยนั่นเป็นวิชาชีพไม่มีใครหรอกที่ไม่อยากจะพัฒนาตัวเองนั่นแหละที่เราเรียน ใช่ไหมเราเรียนทำไมเราเรียนเพื่อที่จะพัฒนาให้ตัวเองมีคุณค่าเราเรียนเพื่อที่จะพัฒนาให้ตัวเองมีทักษะมีเทคนิคเอาทักษะและเทคนิคที่ตัวเองรู้เนี่ยไปประกอบสัมมาอาชีพแต่ไม่มีใครเลยที่มาคิดจะพัฒนาชีวิตพัฒนาชีวิตอย่างไร ให้มีชีวิตอยู่เนี่ยเราเรียนเราต้องการพัฒนาตัวเอง ให้มีอาชีพทำได้เนี่ยเราลงทุนเรียน4 ปี 5 ปีเฉพาะในมหาวิทยาลัยแล้วก่อนหน้าอีกหลายสิบปีกว่าที่เราจะมี ความชำนาญในอาชีพของเรา แล้วชีวิตน่ะซึ่งเราต้องอยู่ต้องมีชีวิตอยู่ตลอดไปนะวันอาคิเราะห์นี่เราต้องมีชีวิตอยู่ตลอดไปไม่เรียนบ้างหรือวิชาชีวิตของเราที่เราจะอยู่ในโลกนี้และจะต้องไปอยู่ต่อไปในโลกอาคิเราะห์เนี่ยทำไมเราไม่เรียนบ้างวิชาชีวิต เราเรียนเราให้ความสนใจเฉพาะวิชาชีพที่เราจะมี ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาพอเกษียณอายุ60ก็จบแล้วไม่ได้ทำงานอะไรละแต่วิชาชีวิตเนี่ยยังต้องมีอยู่แต่ไม่ยอมเรียนซุบฮานัลลอฮ์เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้อยู่กับอัลกุรอานจึงขาดทุนไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับ
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.